Show K Classroom ของเราในวันนี้นะคะ แพรจะมาทำตามคำเรียกร้องที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยในบ้านของเรานั่นก็คือ facebook.com/showmusiccore นั่นเอง เพื่อนๆหลายคนนะคะงงกันมากเลยว่าคำที่ใช้เรียกแทนตัวเองในภาษาเกาหลีเนี่ยมีคำว่าอะไรแล้วก็ใช้กันยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้แพรจะขอมาไขข้อข้องใจให้เพื่อนๆกันค่ะ ก่อนอื่นในวันนี้เนี่ยแพรต้องขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าเรื่องคำแทนตัวในภาษาเกาหลีเนี่ยมีความซับซ้อนมากๆเลย ถึงกับเอาไปทำเป็นวิทยานิพนธ์ได้เป็นเล่มๆเลยทีเดียว แต่ในวันนี้เนี่ยแพรจะขอมาแนะนำเพื่อนๆค่ะสำหรับกรณีที่ใช้กันโดยปกติทั่วไปค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาเริ่มกันที่การใช้ง่ายๆกันก่อนเลยนะคะ การใช้คำแทนตัวในภาษาเกาหลีเนี่ยแบ่งได้เป็น 2 ระดับค่ะ ระดับแรกเนี่ยก็คือการใช้กับคนที่สนิท หรือว่ารู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ระดับที่2เนี่ยเราจะใช้กับคนที่ไม่รู้จักไม่สนิท แล้วก็ควรใช้ระดับนี้กับผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ระดับแรกในการใช้กับคนสนิทนะคะ ถ้าเราจะแทนตัวเองในกรณีที่เราเนี่ยเป็นประธานของประโยค จะต้องใช้คำว่า 내가 내가 ยกตัวอย่างได้จากเพลงของสาวๆ 2NE1 นะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่ดังมากๆ นั่นก็คือเพลง I am the best นั่นเอง เพลงนี้เนี่ยชื่อเพลงภาษาเกาหลีมีชื่อว่า 내가 제일 잘 나가 ซึ่งก็แปลว่าฉันนี่แหละค่ะดีที่สุดนั่นเอง แต่ถ้าเราจะใช้กับคนสนิทในกรณีที่เราเป็นกรรมเนี่ย เราจะต้องใช้คำว่า 나를 나를 หรือว่ารวบเป็นคำสั้นๆ ได้ก็คือคำว่า 날 날 นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างในประโยคนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะถามว่าเธอรักฉันไหมเนี่ย เราจะพูดได้ว่า 나를 사랑해요 มาถึงระดับที่2นะคะ ถ้าเราจะพูดกับคนที่ไม่สนิท โดยเฉพาะกับผู้ใหญ่เนี่ย แล้วเราเป็นประธานของประโยค เราก็จะต้องใช้คำว่า 제가 제가 ยกตัวอย่างในประโยคเช่น 제가요 제가요 ซึ่งก็มีความหมายว่าฉันเหรอคะ นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราจะใช้คำระดับสุภาพนี้นะคะ ในกรณีที่เราเป็นกรรมเนี่ย เราก็จะต้องใช้แทนตัวเองว่า 저를 저를 ยกตัวอย่างในประโยคนะคะ 저를 아세요 저를 아세요 ซึ่งก็มีความหมายว่ารู้จักฉันไหมคะ อย่าลืมนะคะว่าคำที่แพรสอนไปเนี่ยเป็นการใช้แบบทั่วไป ในบางครั้งนี่ก็จะมีข้อยกเว้นอยู่บ้าง ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะ รับรองว่าเก่งแน่นอนค่ะ